ของเก่าหลบไปเพราะของใหม่กำลังจะมาคอนโดที่ได้ขึ้นชื่อว่าแพงที่สุดในประเทศไทยค่ะ ที่ราคา 990,000 บาทต่อตารางเมตรอยู่ที่ไหนล่ะ อยู่ที่นั่นไง เห็นใช่ไหมคะกำลังก่อสร้างอยู่เลย ตอนนี้เราถ่ายกันที่มุมสูงอยู่เนาะที่ระดับความสูงที่ชั้น 43 ของตึกใกล้เคียงนะคะ เรามาแอบส่องตึกที่ได้ขึ้นชื่อว่าแพงที่สุดในประเทศไทยที่กำลังก่อสร้างอยู่นะคะ ในราคาต่อตารางเมตรที่ 990,000 บาทต่อตารางเมตรนะคะและที่นั่นคืออมันไนเลอร์เรสซิเดนต์แบงคอกค่ะ นั่นแหละที่กำลังสร้างอยู่เนาะหน้าตาจะเป็นอย่างไรก็รอติดตามดูแล้วกันเนาะว่าเขาจะสร้างออกมาเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวแพรรินหยิบภาพให้ทุกคนดู ชิมลางกันไปก่อนเนาะระหว่างนี้ก็รอเขาสร้างเสร็จละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตความคืบหน้ากันอีกทีนึงนะคะสำหรับคอนโดที่ได้ขึ้นชื่อว่าแพงที่สุดในประเทศไทยและมีหนำซ้ำนะคะ ไม่ใช่ฟรีโฮนะจ๊ะ เป็น leasehold จ้ะก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับข่าวสารในแวดวงการลงทุนอสังหาถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกด follow ให้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมติดตามข่าวสารดีๆแบบนี้ที่ช่องของทางแพรลินนั่นเองค่ะ